SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ เป็นตัวเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับหัวเดี่ยว จริงๆ ตัวนี้นะครับมีก่อนหน้านี้นะครับมี FC สอบถามมานะครับ แต่ว่าผม รีวิวไม่เจอเลยนะครับ ก็จะมีเจอที่ลานประมูลบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ารถที่เป็นรถบ้านอะไรเงี้ยนะครับไม่เจอเลยนะครับ ก็เพิ่งมาเจอนะครับคันนี้เป็นคันแรกนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะครับว่า คันนี้เนี่ยมันพร้อมใช้งานขนาดไหนนะครับ แล้วก็ยังน่าเล่นน่าใช้อยู่ไหมนะครับสำหรับ 2.5 Duramax นะครับเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับหัวเดี่ยวคันนี้นะฮะเบื้องต้นนะครับ คันนี้เนี่ยที่ทราบข้อมูลมาเนี่ยเป็นรถเดิมป้ายแดงออกศูนย์นะครับแล้วก็ใช้งานมือเดียวนะครับหน้าเล่มก็คือคนเดียวเลยประมาณนั้นนะครับไม่ได้ว่าเป็นมือ 2 มือ 3 มือ 4 มือ 5 อะไรอย่างนั้นเนาะ สภาพภายนอกนะครับค่อนข้างสวยนะครับ เนื้อสียังดูเดิมๆอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้เคาะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็พยายามเดินวนๆดูรอบรถก่อนนะครับ ว่ามันมีตำหนิอะไรหลักๆ ใหญ่ๆไหมนะฮะ จากตรงนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับ ก็ยังดูโอเคอยู่ นี่ไงฮะหนึ่งจุดละก็คือเป็นตัวปิดนะครับสปอตไลท์นะครับ รุ่นนี้จริงๆ มันก็มีทั้งไม่มีเนาะสปอตไลท์ถ้าไม่มีสปอตไลท์มันก็จะมีฝาครอบมาให้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้น่าจะหลุดเดี๋ยวดูก่อนมีอีกข้างหนึ่งหรือเปล่าอ๋ออีกข้างหนึ่งยังอยู่นะครับ หลุดไปหนึ่งข้างเนาะก็เป็นตำหนิละหนึ่งจุดนะครับสำหรับคันนี้ นอกนั้นนะครับจากที่ผมดูก็ดูดีสีค่อนข้างสวยนะครับตำหนิอื่นๆก็ไม่มีอ๋อมีแตกนะครับ กระจังหน้า มีรอยกระจังหน้าแตกนิดหน่อยนะฮะ ฝากระโปรงนี่การันตีเดิมนะครับ เสียงใสมากๆ พวกกันชนยึดเกาะดีนะ ไฟไม่เหลืองด้วย นะครับ แก้ม โอเคใสนะฮะ เอ๊ะประตูทึบๆ เดี๋ยวค่อยมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวถังโอเคใสนะครับ ค่อนข้างที่จะ สีเดิมนะครับ 100%นะ โอ้ตรงนี้เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คโรงงานนะตะเข็บครบนะ ฝากระบะเดี๋ยวดูนิดนึงทางด้านแม็กมีรอยเจาะมานะฮะเนี่ยเจาะแบบ ไม่แน่ใจว่าใส่อะไรนะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่คอกปกติไม่น่าจะแบบเย็บขนาดนี้นะ ข้อมูลตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์เนาะไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะสอบถามให้อีกทีนึงนะครับ ฝากระบะมีร่องรอยการใช้งานมาประมาณนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่ามากเนาะสำหรับตัวนี้ ก็พอได้อยู่ ฝาหลังโอเคนะครับ เสียงดีใส ด้านนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า เนี่ยฮะเสียงค่อนข้างใสระบางมากนะครับ โอเคอยู่นะครับ อ๋อประตูมันเสียงอย่างนี้เองนะ โอเคอยู่ ด้านภายในนะครับ เดี๋ยวผมเช็คขอบประตูก่อนโอ้ขอบประตู ตะเข็บอะเดิมนะครับแต่ว่ามันมีรอยถลอกเยอะไปนิดนึงนะครับเนี่ยรอยถลอกนะครับ สีตรงด้านนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอรับได้นะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันเนาะ สีข้างนอกอะดูสวยนะครับแต่ด้านในก็ด่างๆเนาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ภายในนะครับเริ่มจากบานประตูนี่ก็โอเคนะครับยังดูดีอยู่นะพร้อมใช้งานอยู่ เบาะน่าจะหุ้มใหม่นะครับเนี่ยเป็นเบาะหนังหุ้มใหม่นะ ไม่น่าจะเป็นเบาะเดิมนะครับเพราะว่าเบาะเดิมมัน ก็ลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันจะเป็นเย็บถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเย็บด้ายดำนะอันนี้มันเย็บด้ายขาว โอเคเบาะน่าจะหุ้มใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับบานประตูบานนั้นโอเคดูดี คอนโซลหน้าก็ดูดีนะครับไม่มีจุดไหนที่ชำรุดก็ถือว่าสวยอยู่ ภายในล่ะเป็นยังไงบ้าง คอนโซลกลางโอเค ก็ดูพร้อมใช้งานนะครับอ๋อต้องมีอีกหนึ่งจุดนะหัวเกียร์ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับภายในดูดีนะครับรับปรับเดินไม้นะครับสวยอยู่ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 200,000 ต้นๆนะประมาณ 220,000 230,000 แถวๆนี้นะครับจากที่สอบถามไปเมื่อสักครู่นี้ โอเคอยู่นะครับทางด้านภายในก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวไปดูช่วงล่างนิดนึงครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างเริ่มจากนี่เลยนะครับ ล้อกระทะนะครับใหม่ๆอย่างนี้ยางก็ใหม่ๆเลยนะครับปีใหม่ด้วยนะครับดอกยางก็ ยังพอได้อยู่นะครับอีกนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับโล้นจนเกินไป ทางด้านคู่หน้านะครับก็จะเป็นล้อแม็กประมาณนี้นะครับพร้อมยางแบบนี้นะครับ2เส้นเลยสำหรับคู่หน้านะครับ โช้คหน้านะครับดูสวยนะครับก็โอเคนะครับในระดับหนึ่งนะครับดูแล้วไม่แตกนะครับจากที่ลองกดดูก็ไม่มีเสียงนะครับแล้วก็ได้ไอตัว ปีกนกนะครับแบบนี้ด้วยอิสระด้วยนะครับก็ยึดเกาะดีนะครับขับง่ายนะครับไม่กระโดดไม่แข็งจนเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ เชฟรุ่นนี้ที่ทำออกมาแบบนี้นะครับ มียางอะไหล่ให้นะครับมีแหนบโอเคผมจำได้แล้วหน้าเล่มเนี่ยคือแหนบเสริมมานะครับลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะก็เสริมแหนบรับน้ำหนักมา ทั้งหมดโอ้โห 4-5 เส้นอยู่นะถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้ก็รองรับได้หลายตันอยู่นะครับเนี่ยเพลายังดูสวยนะครับมาดูดี พักยังอยู่เนาะ เสียดายนะครับคันนี้เป็นเพลาเดิมไม่ใช่เพลาลอยแต่ก็ ถ้าเป็นเพลา ลอยน่าจะราคาสูงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงล่างถือว่าดูดีอยู่นะครับมีแหนบเสริมมาให้แล้วลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์นะครับว่าพร้อมใช้งานขนาดไหนสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของแจ้งมาให้ผมทราบนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่เคยมีการ ทำแต่อย่างใดนะครับ โรงงานยังไงก็อย่างนั้นเนาะตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะฮะแต่พอมาดูแล้วก็โอเคครับ ค่อนข้างจริงทีเดียวเลยนะครับ สวย คือแบบค่อนข้างสวยมากๆนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ โอ้โหดูดิ นะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับดูสวยนะครับนี่ขนาดรถก็แบบสภาพมาจอดแบบเคอะๆอยู่นะฮะเครื่องยนต์ก็ยังดูดีอยู่ คานหน้านะครับการันตีเดิมหมดเลยนะครับดูสวยมากนะครับสำหรับตรงนี้ แก้มโอเคสวย พวกปลั๊กต่างๆนะครับเนี่ยฮะรวมท่อพวกอะไรเงี้ยครับยังนุ่มให้ตัวดีนะครับปลั๊กก็ไม่มีคราบอะไรนะครับไม่กรอบด้วยนะครับก็เนี่ยฮะถอดอะไรง่ายๆอยู่นะครับสำหรับปลั๊ก นอกนั้นก็น่าจะโอเคนะสำหรับเครื่องยนต์เพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ย มันมีแคทมีอะไรหมดทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานปั๊มเบรก โอเคนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มเลยนะครับน็อตมาร์กเดิมโรงงานหมดเลย ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่ผิดรูปนะครับก็เดิมอยู่นะครับตะเข็บสวย นะครับ ฉนวนกันความร้อนไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ ก็สรุปรวมๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับปี 2012 คันนี้นะฮะภายนอกสวยนะครับภายในสวย ช่วงล่างดีนะครับมีของแถมมาให้นะครับเสริมแหนบลงเล่มแล้วเรียบร้อยแชสซียังสวยอยู่นะเนี่ยประมาณนี้นะครับก็แม็กเก่าไปนิดนึงแต่ก็ยังใช้งานได้อีกประมาณนึงอยู่นะฮะ นอกนั้นนะครับเครื่องยนต์โอเคนะครับเบื้องต้นนะครับจากที่ ลองดูคร่าวๆนะครับด้วยตาเปล่านะยังไม่ได้ลองขับก็ถือว่า พร้อมใช้งานนะครับในระดับหนึ่งแต่ถ้าหากนะครับมีใครสนใจนะครับเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมมาลองขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันใช้งานได้ประมาณไหนเนาะอันนี้ก็เดี๋ยววันนี้รีวิวคร่าวๆไปก่อนนะครับว่าเขามีจุดบกพร่องนะครับอะไรบ้างนะครับข้อดีข้อเสียยังไงนะครับก็เบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีใครสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองขับให้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับของเชฟคันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยตั้งไว้นะครับน่าจะประมาณ 200,000 ต้นนะครับจากที่ผมคุยเมื่อสักครู่นี้นะครับกำลังต่อรองให้อยู่นะครับถ้าเกิดต่อรองได้สำเร็จนะครับราคาคันนี้นะครับเงินสดน่าจะอยู่ประมาณ 200,000 นะครับส่วนเงินผ่อนนะครับก็น่าจะประมาณ 200,000 ต้นๆก็ลองคุยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจยังไงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเชฟคันนี้นะครับจากที่ผมสอบถามไปยังไฟแนนซ์นะครับจัดได้นะครับประมาณ 203,000 204,000เลยนะครับถือว่าจัดได้สูงนะครับถ้ามีเครดิตนะครับ การันตีนะครับว่าจัดท่วมแน่นอนเนาะสำหรับเชฟคันนี้มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะบวกราคากันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะครับภายนอกระดับนี้ภายในขนาดนี้นะครับเครื่องยนต์สวยช่วงล่างดีนะครับก็พูดแบบไม่อวยนะอันนี้ก็คือตามที่รีวิวเลยนะครับกับราคาประมาณนี้ถือว่า ซื้อได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัว 2.5 ด้วยนะครับดูแลง่ายนะครับเครื่องไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับทิ้งท้ายไว้เลยนะครับหากใครที่ดูอยู่นะครับสนใจชอบใจยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับด้านล่างคลิปหรือจะโทรมาก็ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครไม่สนใจนะครับหรือว่ามองดูแล้วว่าเฮ้ยมันยังสูงไปนะครับก็ปล่อยผ่านนะครับเอาไว้ก่อนแล้วรอดูคันถัดไปนะครับผมก็จะทำหน้าที่รีวิวอย่างตรงไปตรงมาทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเนาะ ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับก็จะได้แบบคุยกันที่ตรงกลางที่สุดประมาณนั้นนะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Chevrolet Colorado นะครับ 2.5 นะครับคันนี้ปี 2012 เนาะหัวเดี่ยวนะครับถูกใจยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้า